Sniper Rifle Story เอาตรงๆนะ กว่าที่ผมจะเริ่มเป็นมือสไนเปอร์ได้นะ มันผ่านอะไรมาแบบเยอะพอสมควรเลย เยอะแบบเยอะจริงๆ แบบ <laughs> มันไม่ใช่แค่แบบซื้อปืนมาปุ๊บ ติดกล้องไว้ตรงปืน ถ่าย scope ลงสนาม ชักยิงเปี้ยง เปี้ยง เปี้ยง ได้ footage มาตัดลงคลิป ไม่ไม่ไม่ <laughs> มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นฉะนั้นครับเราจะมาเริ่มปัญหาแรกของการเป็นมือสไนเปอร์กันเลยดีกว่า ไม่ไหว เก็บไว้คนเดียวไม่อยู่ อยากระบาย ปืนคู่กาย ผมเชื่อว่าผู้ชายแทบจะทุกคนมีปืนในฝันที่อยากจะครอบครองในสมัยตอนที่เรายังเป็นเด็ก ส่วนของผมก็คือ Barrett M82A1 คือสมัยก่อนใครมีนะโคตรขี้โกงอ่ะ ยิงตรงไหนก็ตายอ่ะ ใช่แต่ก่อนผมชอบเล่น PB แต่พอล่าสุดที่จะซื้อสไนเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดจะซื้อ Barrett มาเล่นเนี่ย มันน่าจะเหมาะเป็นโมเดลสะสมซะมากกว่า แล้วก็ราคาแพงมากเว้ย ก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นตัวของ L11 5A1 ในช่วงที่ผมกำลังตัดสินใจจะซื้อเนี่ย ผมก็ได้ไปถามพี่ก่อนว่าจะซื้อ L96 วะมันโอเคไหมวะ ความคิดเห็นเป็นไงบ้าง มันตอบกลับมาว่าเหมือนปืนของเล่นเลยวะ ฮะ ก็ของเล่นไง ผมก็เถียงว่ามันเหลี่ยมๆเท่ๆนะเว้ย มันดูเหมือนของเล่นยังไงวะ แล้วมันก็เปิดรูปปืนเจลให้ดู แล้วผมก็ยืนจ้องเว้ย แล้วผมก็รู้สึกว่า เออวะ มันก็พูดถูกของมันนะเว้ย <laughs> ชิบหายโดนอะไรมาเนี่ย ก็เลยเปลี่ยนเป็นรูปทรงโค้งๆมนๆแทน และก่อนที่ผมจะซื้อจากเว็บมือหนึ่งเนี่ย แน่นอนครับว่าเราต้องเช็คราคาของมือสองก่อนว่ามันราคาเท่าไหร่ ผมเลยลองทักไปหาพ่อค้ารายแรกว่า พอจะมีสไนเปอร์มือสองไหมครับพี่
ทักไปแล้วครับ
ซึ่งเขาก็ส่งรูปเป็นตัว M24 สีทรายปลายติดจุกมาให้ ราคา 2,800 แต่ว่าไม่มี scope หาใส่เองได้นะ และตัวที่2เนี่ยผมบังเอิญมาเจอใน YouTube เป็นรุ่น Well MB03 ปลายเป็นเกลียว สีเป็นไม้ โอ้โห ถูกใจมาก พร้อม scope ด้วย แล้วราคาก็คือ 4,000 ถ้วน แถมกระสุน แถม loader อีก
การชักครั้งแรก โอ้โหย โหเฮ้ย
ปืนโคตรฝืดชักโคตรยาก อันนี้คือกลิ่นแหม่งๆแรกของปืน นัดแรกปืนยิงตรงดี
โห
ไม่มีปัญหานัดที่2ผมลองให้พี่ผมลองยิงดู
เฮ้ย ลองไหมลองไหม ว่าแม็ก
โอ้โห
ฉีดแรงเลย
เฮ้ย
มันทำยังไงวะตอนนั้น
ชักไงไหมชักไงไหม เอาดิ โอ้โหมันฝืด
ถ้าลองซูมไปดูจะเห็นว่าลูกสูบนั้นถูกชักกลับไปไม่สุด แต่คิดว่ามันคือปกติ ก็เลยจะลองยิงดู
ออกไหมเนี่ย
ลอง เล็งให้มันถูกพอเลยจ้าเด้ มันถูกพอเลยจ้าเด้
เมื่อกี้ไม่ใช่กลิ่นอะแต่มันคือภาพที่เห็นชัดๆเลยว่ากระสุนมันรั่ว รั่วได้ไง ไม่รู้ แล้วยิงหนึ่งทีออก 2 นัด
ออกสองเลยได้ป่าวเมื่อกี้
ชิปหายของจริง
เฮ้ย
แล้วก็มีช็อตที่ชักสไนแล้วก็ลูกสูบมันไม่ล็อกด้วย
เอา
ก็เลยตัดสินใจรื้อปืน
เคยทำมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่เคย ปัญหาที่มันติดปืนมาก็คือลูกรั่วใส่ 2 ยิงออก 2 ใส่ 3 ยิงออก 3 และก่อนหน้านี้ผมใส่ไปเกิน 10 แล้วมันรั่วหมดแม็กทำให้ลูกสูบนั้นชักกลับไปไม่ได้ แล้วพี่ผมมันก็ลั่นไกไป แค่ครั้งเดียวเท่านั้นทำให้เหล็กตัวไกที่มีหน้าที่ล็อกตัวลูกสูบเนี่ยมันหัก ไม่รู้ว่ามันหักเพราะพี่ผมหรือว่าเจ้าของเก่าก็ทำไว้แล้วหมกเม็ดวงเล็บเจ้าของเก่าที่ขายต่อช่างแล้วช่างขายต่อผม ซึ่งช่างส่งมาผมก็คิดว่าของมันสมบูรณ์ 100% ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ก็อย่างที่เห็นแหละครับลูกรั่ว และวิธีแก้ปัญหาหลังจากที่ชักมาแล้วลูกสูบมันล็อกก็คือ หาอะไรมายัดไว้ เรียบร้อยยิงได้เหมือนเดิมปกติโคตรจีเนี่ยแล้วพอกระเทินผมก็เลยเปลี่ยนสปริงจากแข็งมาเป็นอ่อนเพื่อให้สามารถลงสนามได้ แล้วก็ทำการหล่อลื่นปืนด้วยดีนะมีจาระบี เพราะช่างที่ขายให้ไม่หล่อลื่นอะไรมาเลยฝืดชิบหาย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมรอแม็กมาส่ง เพื่อแก้ปัญหาลูกรั่ว ก็สั่ง magazine ของสไนเปอร์ไป 400 บาทรวมส่งถามแม็กรั่วเล่นไง ก็ใส่ทีนัดครับมันจะได้ไม่รั่ว และปัญหาต่อมาก็คือ scope ปืน สั้นๆ ง่ายๆ ปรับซ้ายขวาได้ แต่ว่าปรับขึ้นลงไม่ได้เพราะถ้าเกิดคุณลองเข้ามาดูสภาพ scope ปืนใกล้ๆเนี่ยคุณจะเข้าใจดีเลยว่า สมควรแล้วที่เองปรับไม่ได้ เก่าชิบหายขี้บูลลี่ว่ะถามว่าการปรับ hop ช่วยได้ไหม ได้ แต่ว่ายังไงก็มีปัญหาแน่นอน เพราะว่ามันจะไม่ใช่ศูนย์กลางของปืน แล้วที่สำคัญเลยก็คือ เล็งไปไม่ตรง คือ scope ที่ดีเนี่ย ถ้าเกิดเราเล็งไปเนี่ยมันควรจะอยู่ตามเป้าของมันเลย ถ้าตาเราไม่ตรง เราจะมองไม่เห็น แต่เนี่ยตาเราไม่ตรง ก็ยังมองเห็นอยู่ แล้วมันก็เบี้ยวด้วย ไม่ใช่ scope ที่ดีเลย <laughs> ผมก็จะบอกว่าผมกับพี่ผมเนี่ยนั่งตั้ง scope กันเกือบชั่วโมง ยิงไป100 กว่านัด ไม่โดนเป้าเลย <laughs> มันเบี้ยว <laughs> เบี้ยวจริงๆเอาทิ้งเหอะ คือ no scope แม่นกว่าใส่ scope อะfeel เป็นอย่างนี้เลย แล้วทำยังไง จัดใหม่สิครับ Discovery 2,060 บาทรวมส่ง เริ่มบานแล้ว และแล้ว magazine แล้วก็ scope ปืนนั้นได้มาส่งถึงหน้าบ้านผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ปัญหาก็ยังไม่จบ ใส่ magazine ปุ๊บกระสุนรั่วเหมือนเดิมโอเค ไม่ได้เป็นที่ magazine แล้วเป็นที่ปืน ผมสั่งแม็กมาฟรี ไม่เป็นไร ลองใส่ scope ยิงดู scope โคตรดีเลนใสแจ๋วปรับได้ปกติ แต่ว่าปืนเบี้ยว เบี้ยวได้ไง โอเค ไม่รู้ hop มั้ง ก็เลยสั่ง hop มา 410 บาทรวมส่ง ระหว่างรอของมาส่งก็ศึกษาว่ามันถอดเปลี่ยนยังไง พอ hop มาส่งถึงบ้านก็ทำการถอดเปลี่ยน จังหวะที่ถอดแล้วก็มาเจอ hop ตัวเก่าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า สมควรเปลี่ยนแล้ว เพราะว่ามันเยินมากเลยเว้ย hop ตัวเก่า แล้วก็ส่วนต่อมาครับก็คือท่อรีด ผมไม่ได้เปลี่ยนแล้วว่าซื้อใหม่นะครับ แค่ไปเอารองเท้าฟองน้ำมาตัดแล้วก็ใส่เข้าไปทำให้ตัวท่อรีดเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็แน่นมากขึ้น เพราะจากเดิมเนี่ยมันมีที่ประคองแค่ 2 จุด แต่พอใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็น 4 จุด ก็ทำให้มันเป็นสไนเปอร์ที่มันควรจะเป็นสไนเปอร์ตั้งแต่แรกแล้วก็คือ ตรงตามเป้าเป๊ะๆโคตรดี แล้วคำถามก็คือว่าผมแก้อาการลูกรั่วได้ยังไง อย่างแรกครับแมกกาซีนเนี่ยจะชอบหลุดออกจากตัวปืน ซึ่งเราจะต้องเอามือรองแม็กไว้ตลอดเวลา แน่นอนครับว่ามันทำไม่ได้ เพราะว่าบางทีผมก็จะชอบเผลอตัวตลอดเลย ผมก็เลยทำการเจาะรูลงไป แล้วก็สวมน็อตพร้อมกับสายรัดตีนตุ๊กแก โอเค อาการลูกรั่วนั้นดีขึ้น จากตอนแรกที่ใส่ได้1ขึ้นมาเป็น 4 แต่มันก็ยังน้อยเหมือนเดิม ผมก็เลยลองมองกลับไปในตัวระบบอะไรข้างในปืน มันเรียกว่าตัวอะไรสักอย่างคัดลูกมั้งนั่นแหละ คิดว่าสปริงตัวนี้มันคงจะอ่อนไปทำให้มันรับแรงดันลูกในแม็กไม่ไหว มันก็เลยดันออกมาจนหมด ผมก็เลยทักหาเจ้าของสนาม พอมีอะไรตัวนี้ไหมครับพี่เขาก็บอกว่ามีผมก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเอานะครับ ก็เลยขับรถไปเกือบ30 กิโลเพื่อไปซื้อไอ้ตัวนี้แหละ พอถึงที่ร้านเนี่ยก็ชวนคุยไปเรื่อยครับ แล้วก็ขอพี่เขาวัดความแรงปืนด้วย เพราะว่าสงสัยว่ามันแรงเท่าไหร่ ผมใช้ลูก 0.25 ได้ความแรง 450 fps เท่ากับว่าถ้าเกิดใช้ลูก 2.0 ก็จะได้ 480 เกินมาตรฐานมา 30 fps แต่เดี๋ยวค่อยยุ่งกับมัน เอาลูกรั่วก่อน ผมก็เลยกลับบ้านไปมาเปลี่ยนอะไหล่ข้างใน แล้วอะไหล่ปืนนี่คือแบบมันเล็กมากเว้ยมันเปลี่ยนยากมากเลย ถ้าเกิดแบบหล่นหายทีนึงนี่คือแบบคือหายากอะและแล้วในที่สุดสไนเปอร์ผมก็สามารถจุได้สูงสุด 17 นัดแบบไม่รั่วเลย โอเค แล้วก็ปัญหาอย่างสุดท้ายที่ผมจะต้องเคลียร์กับมันเลยก็คือน็อตท้ายลูกสูบมันหวาน ซึ่งผมก็เป็นคนทำเองครับ เพราะว่าถอดประกอบปืนบ่อยแบบบ่อยมากๆ แล้วแบบเผลอขันแรงไปหน่อยนึง ลืมไปว่ามันเป็นของเล่น และที่เห็นว่าเทปพันอยู่เนี่ยก็คือกันน็อตร่วงเฉยๆครับ ผมไม่ร่วมกัน ผมไม่ได้ขัน แต่มันก็เล่นได้ปกตินะ มันจะยากแค่ตอนใส่เฉย ซึ่งมันก็โอเค มันก็ดีกว่าไม่เล่นอ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือผมตัดสปริงออกไปทั้งหมด 2 เซนทำให้จากความแรงตอนแรกเนี่ย 480 ลดลงมาเหลือ 450 460 rate ประมาณนี้ และค่าเสียหายของปืนกระบอกนี้ที่ผมจ่ายไปทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือ 7,170 บาท ซึ่งการบำรุงสไนเปอร์กระบอกนี้ก็ต้องขอบอกเลยว่าถ้าเกิดไม่มีพี่ผมเนี่ยสไนเปอร์กระบอกนี้น่าจะเป็นผักไปแล้ว แบบขายทิ้งไปแล้วอ่ะปัญหามันเยอะมากจริงๆ แน่นอนว่าการยิงโดนเป้าหมายในระยะที่ไกล หรือสถานการณ์ที่ศัตรูนั้นคาดไม่ถึง มันก็เป็นเรื่องที่ยาก แต่สิ่งที่ยากกว่าการยิงก็คือ การซุ่มยิง เพราะคุณจะต้องอดทน เฝ้ารอคอยเป้าหมาย และเคลื่อนไหวร่างกายให้น้อยที่สุด เพื่อรอเวลาแล้วก็จังหวะที่เหมาะที่สุด จากนั้นก็
เปี้ยง
เสร็จไปหนึ่ง แต่ที่เล่ามาเนี่ยมันคือมีแค่ในหนังจริงๆ เพราะว่าชีวิตจริงผมไปลองมาแล้วเว้ยมันจะเป็น feel ประมาณนี้ BB gun ที่ผมไปเล่นเนี่ยมันไม่ใช่ milsim map ใหญ่ๆ กว้างๆ มีตึกมีป่านะ ไม่ใช่ แต่มันคือสนามที่แบบกรรมการนับ 1 2 3 เริ่มเกมได้ แล้วคือจังหวะที่กำลังจะวิ่งเนี่ย คือเราจะเห็นศัตรูเลยว่าเขาจะวิ่งไปทางไหน ใช้ปืนกระบอกอะไรหน้ากากสีด้านรองเท้าขัดมัน <laughs> มันใกล้กันน่ะ แต่อันเนี้ยมันคือสนามแรก เพราะว่าผมแค่อยากจะมาลอง survey ดูก่อน แล้วรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้ผมจะให้ดูภาพเลยเนี่ยตอนแรกผมถือ snipe ใช่ปะพาดผ้าขาวม้าด้วยนะครับ รูปต่อมาถือปืนกล แล้วทำไม เพราะว่าอะไร คุณต้องมาลองดูครับระยะ 35 เมตร ถ้าเกิดสไนผมยิง เปี้ยง มันก็จะตรงเป้าแบบไม่ห่างกันมาก แต่ถ้าเกิดเป็นปืนกลเนี่ยก็อาจจะยิงแบบชึบ5เบี้ยวขวากลัวออกซ้ายหน่อย แต่ว่าปืนกลน่ะอยู่เนาะกลไฟฟ้าชึบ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 ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่ามันเวอร์แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนี้ อันนี้คือปืนกลสนาม ราคาเช่า 50 บาทต่อวัน คือถ้าเกิดผมถอด scope ของสไนมาติดปืนกลของสนามเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่ามันคือสไนรัวแบบรัวเลยอะไม่ต้องเสียเวลาชักยิงทีนัดอะแบบ แต่พอลองกลับมาดูสไนเปอร์ของตัวเองเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งเว้ยก็คือประหยัดกระสุน แถมอีกหนึ่งได้ feeling ตอนชักยิงนี่คือดีมาก แต่มันก็ได้แค่ feel ได้แค่ feel จริงๆ
มันปืนจริงมันอยู่ที่ดินปืนครับและขนาดของลูกกระสุนใช่ไหมล่ะมันถึงจะยิงไกลได้เพราะหัวกระสุนและดินปืนใช่ไหมแต่ BB gun อ่ะมัน up ได้ง่าย แล้วก็ยิงอ่ะสนามแค่2 ไร่เนี่ยยิงไงก็สุดปืนไฟฟ้ายังยิงสุดเลยเนาะเดี๋ยวนี้มีคนเอาเปรียบด้วยเนาะเอาไฟฟ้ามาทำสไนเปอร์กันเยอะ โอ้โหไม่ต้องมาชักอ่ะคราวนี้
เป็นสไนเปอร์ไฟฟ้า
แล้วมันยิงไกลด้วยเนาะปืนสไนเปอร์เนี่ยที่มันออกเร็วเพราะว่า1 ต่อ 1พอเรากดไกลปุ๊บเป็น manual ในการดึงสปริงไว้ดึงลูกสูบพอเรากดไกลปุ๊บลูกสูบทำงานใช่ไหม
ครับ
ก็คือ1 ต่อ 1
ก็สำหรับใครที่จะซื้อปืนมาลงสนาม เน้นยิง เน้น kill ไปเล่นปืนไฟฟ้าเหอะ เพราะว่าถ้าหากคุณจะเล่นปืนชักยิงแล้วคิดว่ามันขี้โกงกับปืนไฟฟ้าเนี่ย มาฟังข้อดีของมันก่อนแล้วกัน ข้อดีอย่างแรกเนี่ยก็คือ ไกลั่นได้ไวกว่าปืนไฟฟ้า แต่ผมหาความแตกต่างไม่ได้ ข้อ 2 ใช้กระสุนหนักได้ เพราะสไนเปอร์สามารถแรงกว่าปืนไฟฟ้าได้ 50 fps และข้อ 3 เสียงมันเงียบมากถ้าหากเทียบกับปืนไฟฟ้าทำให้ศัตรูไม่สามารถระบุตำแหน่งเราได้จากการฟังเสียง แล้วเมื่อเรานำ3ข้อนี้มารวมกันทำให้ข้อได้เปรียบของสไนเปอร์ก็คือ one shot one kill ซึ่งตอนแรกผมก็คิดแบบนี้แหละ แต่ว่าพอมาเล่นดูจริงๆแล้วเนี่ย ความอุ้งเท้าสุนัขของมันก็คือมัน one shot ไม่ได้ ใจตอนแรกผมคิดว่าเอาเป้า
เอ้ยช้าก่อนช้าก่อน
อุ้งเท้าสุนัขนี่คือยังไงนะ อย่าบอกนะยิงง่ายๆนิ่มๆเหมือนรูปทรงของมัน ไม่คือมันจะคล้ายกับคล้าย
หรือฉับคมแม่นไว speed run
มันก็ค่อนข้างที่จะพูดไม่
หรือเลียวยาวกระสุนวิ่งทะลุยิง
ส้นตีนหมา
เคพอใจละบ๊ายบาย
ตอนแรกผมคิดว่าการเอาเป้าทับศัตรูแล้วยิงไปมันคงจะตรงตามเป้าเป๊ะๆเหมือนในเกมที่เล่น แต่ความจริงก็คือ
ขี้
จะขอยกตัวอย่างจากการบิดปืนไปทางซ้าย ลูกก็จะวิ่งออกซ้าย บิดขวา ลูกวิ่งออกขวา กดลง ลูกเสยขึ้น แต่ถ้ายิงเสยขึ้น ลูกก็จะยิ่งเสยขึ้นไปอีก นั่นทำให้การ one shot ในวงการ BB gun นั้นเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะยาก ไม่ว่าท่อรีดจะยาวขนาดไหน กระสุนหนัก.30 ความแรงปืนถึง scope ตั้งตรง มันก็ยังยิงยากเหมือนเดิม เพราะว่าตัวแปรหลักก็คือ ความแรงของลม ความนิ่งในการถือปืนตอนลั่นไก และศักยภาพของปืนหรือว่าผู้ใช้มันสมานกันไหม ถ้าทุกอย่างที่กล่าวมาไม่เข้าใจอะไรเลย ก็นอนเล่นยิงกระป๋องอยู่บ้านน่าจะสนุกกว่า
อ้าวซื้อมาแล้วทำไงอ่ะคุณต้องเอาไปขายทิ้งไหมเนี่ย
<coughs> ท้ายคลิปเจอขอต้อนรับเข้าสู่การฝึกของเด็กเบียวสไนเปอร์สิ่งที่ผมจะต้องฝึกอย่างแรกก็คือขึ้น scope ให้ไว คือต้องเข้าใจหลักการของ scope ก่อนว่าถ้าเกิดเรายก scope ขึ้นมาแล้วตาเราไม่ตรงเนี่ยเราจะมองไม่เห็นก็ต้องคอยแบบหมุนตาหาหาหากว่าจะเจอมุม ซึ่งมือใหม่ทุกคนที่จับสไนเปอร์ครั้งแรกจะหามุมค่อนข้างนานเลย แต่ถ้าเกิดเป็นในเกมก็รอศัตรูโผล่มาปุ๊บคลิกขวายิงตั้งเพราะว่าพื้นฐานตัวละครในเกมอ่ะมันเก่งมากนะทั้งเรื่องขึ้น scope ไวแล้วก็ความนิ่งในการถือปืนซึ่งสไนเปอร์ของผม pure ๆเนี่ยมันก็ไม่หนักนะแต่ว่าผมต้องติด GoPro ไว้ข้างหน้าแล้วมันถือนานไม่ได้เมื่อยแขนมากภาระเพิ่มขึ้นมาประมาณ 30% วิธีฝึกก็คือเพิ่มกล้ามเนื้อตรงช่วงหัวไหล่ biceps หลังแขนก็มี weight training บ้างแต่ถ้ายกปืนสไนเปอร์เลยมันก็จะโดนตรงจุดมากกว่าแล้วก็เรื่องความเร็วในการยิงผมเปลี่ยนจากนิ้วชี้มาเป็นนิ้วกลางก็ทำให้หลังจากที่ชักเสร็จเนี่ยนิ้วมันจะไปจ่อตรงตัวไกพอดีทำให้ลั่นได้ง่ายทีนี้แรกๆมันก็ติดๆขัดๆพอหลังๆมันก็เริ่มเข้ามือแล้วก็ลื่นไหลมากขึ้นจนกระทั่งมาเข้าสู่ stage ที่ว่าน่าจะเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วแหละ มั่นใจฉับคมแม่นยำยืนยิงนี่คือชิวๆเลยนะแต่ว่าไม่มีใครให้ผมยืนยิงเฉยๆหรอกทุกคนเขาก็หิวกันทั้งนั้นแหละถ้ายืนยิงเป็นเป้านิ่งๆเนี่ยเสร็จโดนสิ่งที่ต้องฝึกร่วมด้วยก็คือการหลบบังเกอร์แล้วก็โผล่ออกไปแล้วก็เล็งแล้วก็หลบแล้วก็โผล่แล้วก็เล็งและก่อนที่จะเข้าสู่อาทิตย์หน้าเนี่ยผมก็ลองซ้อมมือก่อนโดยการยิงผ่าสายฝนก็ยิงไปเรื่อยๆนัดแรก2นัดทีนี้พอจังหวะที่จะวิ่งเข้าไปดูเป้าเนี่ยก็ต้องวิ่งผ่าสายฝนใช่ป่ะแต่กลัวปืนมันพังไงก็เลยกะเต็ม speed เลยวิ่งไปฟื้บขาไปไวนะแต่ว่ารองเท้าไม่ตาม <laughs> แสบหลังเลยอะแต่สไนเปอร์ของผมไม่เป็นไรนะเพราะว่าตอนล้มเนี่ยผมยกสไนเปอร์ขึ้นก่อนเลยและเหตุการณ์นี้ทำให้ผมรู้ว่าถ้าหากใครคิดอยากที่จะใส่รองเท้าแตะเล่น BB gun นะครับสามารถใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าจะปลอดภัยไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเราอยู่ในสนามเนี่ยก็ตัวใครตัวมันเรื่องของคุณ ระยะยิงครั้งนี้ผมตั้งไว้ที่ประมาณ 40 เมตร น่าจะใช่ ปืนพร้อม กายพร้อม ฝีมือ ยังไม่ค่อยจะพร้อมเท่าไหร่ คือแมตช์แรกหลังจากจะเริ่มเกมเนี่ย วิ่งไปแบบด้วยความมั่นใจมาก หามุมหลบได้แล้ว และส่อง scope ไปกะจะยิง เรียกได้ว่าเกือบตายตัวแรกตั้งแต่ต้นเกมผมเลยเปิดวิธีเอาตัวรอดสารบัญขั้นที่1หลบหลังบังเกอร์ไว้ก่อน 2 เช็คความชัวร์ชะเง้อไปดูยังเล็งอยู่ไหมโอเคยังไม่เลิกเล็งกระสุนนี่กราดมารัวๆ 3 วิ่งหนีเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งศัตรูจะได้ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนสปอนเซอร์เสื้อในติดต่อเข้ามาได้นะพอเปลี่ยนก็มีดูเชิงบ้างยิงบ้างแต่ว่ายิงไม่โดนเพราะส่วนใหญ่คนจะโผล่แค่หัวแล้วยิงไปโอ้ยากยากยากเติบเลย แล้วจากนั้นเวลาเกิด3นาทีแรกก็หมดผมก็เลยกะจะถอดแม็กมาเติมลูกเพื่อจะได้มีจำนวนกระสุนในการสอยคนออกจากสนามแต่ยังไม่ทันได้สอยใครเลยมาจากทางขวาโดนยิงตาย เริ่มแมตช์ที่2แมตช์นี้นี่ยิ่งหนักหลังจากที่เริ่มเกมผมก็วิ่งไปและเห็นศัตรูวิ่งโบกขึ้นหน้ามา แต่ว่าวืดเลยเปลี่ยนเป้าหมายแล้วเป้าหมายนี่คือมีการโบกไม้โบกมือทักทายกันด้วยนะ ช็อตนี้ผมขำไม่ได้มีความเกรงกลัวกันบ้างเลยไม่เป็นไรน้อยใจนิดหน่อยพอผ่านไปสักแป๊บผมก็เห็นปืนแดงๆโผล่ก็เลยเล็งรอ แล้วก็ยิง ใจตอนแรกผมคิดว่าโดนประมาณ 80% นะเพราะว่าเล็งตรงเป้ามากแต่ 20% ก็คือเผื่อมันไม่โดนและพี่เสื้อขาวก็ยิงแม่นมากถ้าโผล่ออกไปอีกทีนึงนี่คือแตกแน่นอนจนกระทั่งผมก็ได้เห็นปืนแดงๆโผล่ขึ้นมาอีกครั้งโอเคนัดนั้นยิงไม่โดนเพราะด้วยความตอนที่ผมลั่นไกเนี่ยปืนมันจะสะบัดซ้ายอาจจะด้วยเพราะแรงสั่นปืนหรือมือผมไม่นิ่งกระสุนมันก็เลยออกไปทางซ้ายนิดนึงนิดเดียวจริงๆผมเห็นว่าเชิงตัวนี้ไม่ค่อยจะดีแล้วเลยเปลี่ยนตำแหน่งไปเล่นใต้ถุนบ้านแถวๆกอหญ้าเพื่อหวังพรางตัว แต่พอเล็งเข้าไปเนี่ยไม่มีใครโผล่เลยอยู่ไหนกันหมดเลยกะจะเปลี่ยนตำแหน่งเพราะยิ่งอยู่นานยิ่งคันเลยวิ่งขึ้นหน้าไปเพื่อกะสอยคนจากฝั่งขวา และพี่เจ้าของสนามก็เดินมาพอดี
ผมทำท่าอะไรเงี้ย ไม่ได้ยิงผมนะ <laughs> ผมหลบกัน โอเค
จากนั้นผมก็นั่งพักพร้อมกับรอดูศัตรูว่าอยู่ตรงไหนแล้วกระสุนก็วิ่งลอดผ่านร่องมา ตายควายมัวแต่แอคถ่ายรูปแมตช์ที่3รู้สึกว่าเขาเห็นเราง่ายจังวะเป็นเพราะผ้าขาวม้าแดงหรือเปล่าแล้วหมวกกันน็อกมันก็เกะกะด้วยก็เลยเปลี่ยนเซตใหม่แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆรู้สึกว่าพิวขึ้นแล้ววิ่งไปจังหวะมันได้เห็นปืนแดงโผล่มาก็เลยแบบลองยิงไปตรงนั้นดู นัดแรกมาคิดว่าจะโดนก็เลยซ้ำนัดที่2ปรากฏว่าโดน2นัดหลังจากนั้นก็ยิงใครไม่ได้เลยโดนสอยตายเหมือนเดิม พอเริ่มแมตช์ที่4เนี่ยก็ได้สลับฝั่งเว้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองขึ้นไปเล่นบนบ้านดูว่ะถ้าเกิดเอาสไนไปสอนเนี่ยมันคงจะมันแน่นอนพอกำลังจะวิ่งขึ้นไปเนี่ยก็มีคนสกัดแต่ว่าไม่โดนก็เลยต้องหาจังหวะแล้วก็เลี้ยววิ่งขึ้นไปบนบ้าน position นี้บอกเลยว่าอย่างแรมก็พยายามอยู่เงียบๆแล้วก็เห็นพี่ผมเนี่ยมันกำลังยิงสอยคนอื่นอยู่ก็เลยจะแจมบ้างแล้วก็เล็งยิงไป ถ้าเกิดผมกดปืนลงมากกว่านี้พี่ผมที่มันช่วยซ่อมปืนเนี่ยได้หัวแตกแน่นอนหลังจากนั้นผมก็เห็นศัตรูอีก2คนคนแรกเนี่ยยิงไปกระสุนไม่ออกลูกกระสุนไม่ได้หมดนะแต่ว่าน่าจะเป็นตอนที่ผมชักแล้วไม่ได้จับแม็กเอาไว้ก็พลาดกันไปแล้วเขาก็ไม่โผล่มาอีกเลยแล้วเป้าหมายที่2ผมก็ยิงไปแต่ว่าก็วืดพอผ่านไปสักพักพี่ผมมันก็วิ่งมาฝั่งเดิมอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันเปลี่ยนตำแหน่ง
พี่กระท่อม
ทีนี้รู้สึกว่าข้างบนมันเริ่มเล่นไม่ได้แล้วคนรู้แล้วก็ไม่มีคนที่ยิงก็เลยเปลี่ยนไปเล่นข้างล่างและเห็นหญ้าเป็นกอเลยทิ่มเข้าไปแล้วก็ส่อง พอเห็นเป้าหมายปุ๊บก็ลองยิงไปดูปรากฏว่าปืนเอียงทำให้กระสุนโค้งตามปืนก็เลยขยับไปอีกแต่ว่าปืนเอียงอีกก็ยิ่งโค้งไปอีกทีนี้ก็เลยปรับองศาปืนให้มันตรงขึ้นแล้วก็ยิง พอจังหวะที่ผมกำลังจะเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยพี่ผมมันก็สาดกระสุนมาแต่ว่าไม่โดน ทีนี้พอเล่นไปเรื่อยเว้ยปรากฏว่าเดี๋ยวนะทีมออกหมดแล้วเหรอเอ้าเหลือคนเดียวนี่หว่าแล้วก็ไม่ต้องคิดได้เยอะเลย3-1โดนสอยตาย
โดน
คือด้วยความเป็นสไนอ่ะเกิดศัตรูเห็นเราเนี่ยยังไงก็แตกถ้าหากช็อตนี้ผมมีปืนกลผมรู้สึกว่าใจผมมันสู้มากกว่านี้นะหรือจะเป็นแบบจำพวกปืนพกอัดแก๊สก็ได้แต่ว่าผมไม่มีตังค์เวลาที่เล่นมันก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าไม่สามารถถือปืนพกไปบุกได้ยิงไกลๆได้อย่างเดียวในใจตอนนี้ก็คือหรือว่าเรากระจอกเองวะ ลองเล่นปืนกลดีกว่าพอเล่นสไนแล้วมันลดศักยภาพตัวเองไงก็สักแมตช์ละกันแล้วก็เอาปืนสไนเนี่ยให้เพื่อนแล้วพอผมจับปืนกลเนี่ยเจ็บปวดมาก ไม่ใช่เพราะว่าโดนยิงหรือว่าเล่นไม่ได้นะเดี๋ยวให้ดูอะไร ต่อแรกเนี่ยคือโดนยิงตรงโกโปรต่อ2เนี่ยคือต่อต่อยสำหรับคนที่มองไม่ทันเดี๋ยวให้ดูภาพช้า ที่น้องร้องเออเนี่ย acting เฉยๆนะไม่ได้เจ็บจริงหรอก
ชักยังวะแล้วกระสุนจะไม่ออกบางทีอะต้องกดแม็กไว้ตอนชักอะตรงไหนตรงเนี้ยที่กลับไม่กดชัก
แล้วที่สำคัญแผลแรกยังไม่ทันหายดีแผล2 ก็ตามมา
โอเค โอเค
อันนี้ไม่ใช่หลุมของสนามนะแต่มันคือกับดักที่ศัตรูเขาวางไว้เนียนขนาดนี้ยังไงก็ใช่ไหนหลุมมาย้อนคลิปดูยังไม่เห็นเลยเนี่ยแต่ตกจริงๆไม่ได้ acting เจ็บไหมเจ็บมากๆแต่ว่ารู้สึกว่ายังยิงใครไม่ได้ต้องการคลิปผมก็เลยลองกระเพกกระเพกไปวิ่งยิงดูแต่ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ จบเกมเลิกเล่นกลับบ้าน ช่วงแรกที่เราบาดเจ็บเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าสภาพร่างกายเรามันโดนขนาดไหนจนกว่าจะผ่านไปวันหนึ่งโอ้โห และเหตุการณ์นี้ทำให้ผมกลับไปย้อนดูคลิปฝรั่งที่เขาเล่นสไนใน milsim เนี่ยเขาเล่นกันยังไงเพราะว่าตอนที่ผมลองเล่นเองในสนามเนี่ยรู้สึกว่ามันเล่นยากมากๆและหลังจากที่ดูคลิปก็คือส่วนใหญ่ที่เขาเล่นสไนเนี่ยเขาจะแต่งตัวสีมันฉูดฉาดเพื่อกลืนไปกับฉากหลังหรือไม่ก็ไปแอบในจุดที่สายตาเราอะคาดไม่ถึงมันเลยทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าสไนเปอร์ก็คือมือซุ่มยิงนี่หว่าเริ่มปฏิบัติแผนการพรางตัว
เอ้ยโอ้โห นี่เหรอ ไป
วันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม ผมไม่เตรียมของมาลงสนาม เพื่อหวังว่าครั้งนี้มันจะดีขึ้น และที่สำคัญเลยก็คือ ผมมาคนเดียว ไม่มีเพื่อน ไม่มีไก่ให้ยิง ไม่มีตัวประกอบ มีแต่คนอื่นทั้งนั้น แต่ด้วยความบังเอิญหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ คนในสนามเยอะแบบเยอะมากๆมากมากถึงมากที่สุด มากที่เท่าจะเคยเจอมาเลย นั่นทำให้สนามนั้นต้องแบ่งรอบกันเล่น และรอบที่ผมได้ก็คือฝั่งละ 6 คน บอกเลยว่าสไนไม่ได้เกิด ไม่ได้ยิงใครเลย วิ่งไปได้มุมโอเคเขาเห็นมาแต่ไกลแล้วนี่หว่าเขาเล็งรอโดนยิงตายไม่เป็นไรก็ไปเกิดใหม่วิ่งไปอ้าวไม่มีศัตรูอ้าวเขาเห็นโอเคย้ายบังเกอร์วิ่งไปสะดุดขอนไม้ล้มกลิ้งไปหนึ่งทีพอตั้งหลักได้ก็โผล่หัวออกไปยิงโอ้โดนสอยตาย map แรกจบได้แบบรวดเร็วมากเริ่ม map ที่2วิ่งขึ้นหน้าตายวิ่งตายวิ่งตายตาย4ตัวโอ้โหแต่ละคนคมกันสุดๆไม่ได้คิดจะสู้แล้วเริ่มแมตช์ที่3งัด step เดินบุกขึ้นบนบ้านยิงได้2 kill kill แรกยิงได้แต่กล้องถ่ายไม่เห็นเพราะใบไม้มันบัง kill ที่2ยิงไป one shot อย่างเท่แต่เท่ได้แค่แป๊บเดียวโดนยิงสอยตายวิ่งมาเกิดใหม่แถวๆพุ่มไม้พยายามหามุมเล่นแต่สุดท้ายก็โดนกระสุนกราดมาโดนสอยตาย เริ่มแมตช์ที่ 4 จากตอนแรกที่สนามมีแค่ประมาณ 12 คน ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 16 ตกฝั่งละ 8 คน คือวิ่งไปทางไหนก็เจอแต่กระสุนน่ะ แล้วความที่สุดก็คือว่าขนาดเล่นตรงจุดเกิดยังโดนยิงตายได้
นายเราขอลองยิงสไนนายหน่อยดิ เฮ้ยมันก็ตรงดีนะเนี่ยอ๋อเฮ้ยถ้าเกิดมันตรงงี้พี่ก็ต้องจัดแล้วไหมครับ ใช่ไหมพี่จะจัดใช่ป่ะไม่ผมว่าผมใช้ปืนไฟฟ้าดีกว่าไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่หรอก เฮ้ยแต่เพื่อนผมเคยซื้อมานะเป็นสไนเปอร์นี่แหละรู้สึกว่ามันเอาลงไปเล่นในสนามแค่ครั้งเดียวมันขายทิ้งเลยขาดทุนไป 2,000 แต่สภาพนี่ใหม่กริบก็แล้วแต่คนชอบอะเนาะ <laughs> เฮ้ยแต่ผมมีอยู่บ้านแต่ว่าตอนที่ผมมาสนามเนี่ยผมจะถือปืนกลมาสไนกระสุนมันน้อยแล้วกว่าจะชักยิงได้มันลำบาก เล่นปืนกลมีความสุขกว่า เส้นทางของการเป็นมือสไนเปอร์นั้นช่างยากลำบากแสนเข็ญเหลือเกิน ผมเลยจะมาพิสูจน์ครั้งสุดท้ายโดยการเล่นแมตช์สุดท้ายของสนามจอหอและครั้งนี้ผมได้พบเจอกับมือสไนเปอร์ตัวจริงซึ่งตั้งแต่ผมเล่น BB gun มาไม่เคยเห็นใครเล่นสไนเปอร์ได้เต็มใจขนาดนี้มาก่อนคือแกก็มีปืนไฟฟ้าอยู่บ้านนะแต่แกไม่ชอบแกบอกแกชอบปืนสไนและศึกในครั้งนี้จะเป็นศึกพิสูจน์ความจริงว่าผมสามารถเป็นมือสไนเปอร์ได้หรือไม่
เอาฉุบนะเลือกแดนคนแพ้เลือกสตาร์ทหอคอยครับคนละฝั่งเอาฉุบครับ
ครับ
3 2 1
จังหวะที่เริ่มเกมนั้นก็เล่นได้ตามแบบปกติ แล้วอยู่สนามนั้นเงียบมากต่างคนต่างแอบต่างคนต่างไม่สื่อสารไม่พูดคุยไม่ยิงกันไม่ทำอะไรเลยแล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงสไนฝั่งตรงข้ามนั้นยิงดังขึ้นมาแบบเบาๆก็เลยลองเปลี่ยนมุมและหันปืนไปทางทิศที่ได้ยินเสียงล่าสุดแล้วปรากฏว่านั่นคือมือสไนเปอร์ของฝั่งตรงข้ามแต่ผมไม่เห็นตัวไม่เห็นปืนเห็นแต่แสงอะไรสักอย่างที่มันน่าจะท้อนจาก scope มาก็เลยลองยิงไปตรงนั้นดู แต่ยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่โดนแล้วสไนเปอร์ฝั่งนั้นก็ยิงสวนมาเราก็ต่างยิงสวนกันแล้วกันคือผมก็อยากลองวัดใจดูว่ามือสไนเปอร์ที่แกเล่นมานานๆเนี่ยแกจะแม่นขนาดไหนและสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นต่างคนต่างโผล่กันนิดเดียวฝั่งนั้นก็ยิงมาผมก็ยิงสวนกลับไปแต่ไม่มีใครยิงโดนกันและกันเลยยิงกันไปยิงกันมายิงจนกระสุนหมดแม็กยังไม่โดนกันเลย หลังจากนั้นผมก็วิ่งขึ้นบนหอคอยเก็บได้1 kill แต่กล้องถ่ายไม่เห็นหน่ออะไรเลยไม่เป็นไรมาดูช็อตที่ถ่ายเห็นกันดีกว่าและนี่คือช็อตสำคัญที่ทำให้ผมรู้เลยว่ามือสไนเปอร์เนี่ยเป็นแค่ในใจก็พอปืนไม่ต้อง นัดแรกเฉียดขวา นัดที่2โดนใบหญ้าเต็มๆนัดที่3เข้าต้นไม้เล็ก นัดที่4ชักออกมา2นัด ทำให้กระสุนนั้นย้อยตกลงพื้นก่อนโดนศัตรู หลังจากวุดมา4นัดและกะใช้แรงฟิสิกส์ให้กระสุนนั้นโค้งปั่นลงโดนตัวศัตรู แต่ยิงพลาดไปนิดหนึ่งนิดเดียว
นิดเดียวจริงๆนัดที่ 6 นอนเนียนๆต้นไม้ต้นหญ้าไม่มีบังมั่นใจมากๆแต่คิดนานไประยะกระสุนย้อยกระสุนตกลงตรงไหนไม่ยิงสักทีโดนสวนตาย สภาพผมยิงตั้งนานนะ <laughs> โดนสวนตายแล้วเราตายโอ้โหอย่างที่เห็นสไนเปอร์นั้นใช้แค่ใจก็พอปืนก็ใช้ไฟฟ้าไปเหอะเพราะ BB gun ไม่ว่าคุณจะโดนยิงทุกส่วนไหนของร่างกายถ้าโดนก็คือตายเปรียบเสมือนเกม PB เพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดและปืนอื่นไม่สามารถเทียบได้นั่นก็คือ Barrett แต่ลองคิดภาพที่คนใช้ Barrett รัวดูสิมันจะเป็นยังไงใช่แล้วครับมันเล่นโป ถึงผมจะบอกว่าสไนเปอร์นั้นอ่อนแต่เราทุกคนจะล้วนเข้าใจกันดีเลยว่า feeling ตอนที่เราดึงลูกสูบออกมาแล้วป้อนกระสุนใส่เข้าไปจากนั้นก็เหนี่ยวไกและถ้าหากมาโดนศัตรูเนี่ยความภูมิใจในตัวเราจะเอ่อล้นขึ้นมามากกว่าการใช้ปืนไฟฟ้า เพราะเรานั้นใช้ระบบ Air Cocking ไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีใดใช้ความสามารถของตัวเองล้วนๆกระสุนพลาสติกที่เราซื้อมาแต่ละนัดนั้นจะมีค่าเป็นอย่างมากและนี่แหละมันคือความภูมิใจของมือสไนเปอร์
เฮ้ยพร้อมแล้วเต็มกระสุนไปเล่นสนามกันดีกว่าเว้ยไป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  ทำอะไรอยู่นะ ก็เปล่านี่ แล้วชุดกูล่ะ ฝากเตรียมหน่อยดิ แล้วขับรถให้